สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสปป.ลาวนะคะ แล้วก็ ชาว ต่างชาตินะคะ ที่ดูติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ชาวเมียนมานะคะ ชาว กัมพูชานะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สถานะมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ที่แต่งงานแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้เป็นการอ่านดวงนะคะ โดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ตรงนี้ ชาวเมษนะคะ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 14 พฤษภาคมค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นการดูพลังงานโดยรวมก่อนนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของชาวเมษนะคะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณได้ใบแรกนะคะ Sincere Relationship นะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ที่ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจนะคะ ห่วงใยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ Sincere Relationship นะคะ มีอะไรไม่ปิดบังกัน ไม่มีความลับต่อกันก็ได้นะคะ Intention นะคะ เหมือนตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีความ มุ่งมั่นที่จะทำอะไรด้วยกันนะคะ หรือมุ่งมั่นที่จะเก็บเงินแต่งงานนะคะ บางคนที่ยังไม่แต่งงานนะคะ หรือคนที่แต่งงานแล้วมุ่งมั่น intention นะคะ ที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะคะ มีพร้อมทุกอย่างด้วยกันก็ได้นะคะ intention ตัวนี้นะคะ forward movement นะคะ แล้วสิ่งที่คุณ ฝันที่คิดจะทำร่วมกันนะกำลังเป็นไปด้วยดีก็ได้นะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนเนี่ยนะคะกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงก็ได้นะคะ forward movement นะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของชาวเมษกันดีกว่านะคะ เรื่องราวความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ คนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วดูเรื่องราวของคุณนะคะ สี่ไม้เท้า มีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาหรือเปล่าคะในเดือนกันยายนนี้ ขึ้นต้นมาด้วยสี่ไม้เท้าเลยนะคะ ตรงนี้ ราชาดาบนะคะ หรือเป็นผู้หญิงก็ราชินีดาบก็ได้นะคะ Chariot โอ้โห นะคะ ชาวเมษนะ เดี๋ยวขอดู แล้วเดี๋ยวท้ายทีเดียวเลยนะ ตรงนี้นะคะ 10ถ้วยค่ะ โอ้ย พลังงาน แล้วก็มี High Priestess นะคะ 2ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของเดวิลนะคะ 1ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ10ดาบนะคะ แล้วก็7ไม้เท้า มีไพ่ของ8ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะ 4ดาบนะคะ แล้วก็10เหรียญค่ะ แล้วก็3เหรียญนะ ตรงนี้นะคะ เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย พอดีอาจารย์เปิดเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ถอยกล้องนิดนึงนะคะ โอเคนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าดวงความรักนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ เหมือนกับตัวคุณกับคนรักอะนะคะ เป็นคู่ที่ดูมีความเหมาะสมกันมากๆนะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้า นะคะ บางคู่แต่งงานแล้ว หรือบางคู่มั่นหมายแล้วก็ได้นะคะ มีความจริงจังหรือมีความชัดเจนต่อกันมากๆนะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณหรือว่าคนรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณตรงนี้นะคะ ราชานะคะ หรือราชีดาบนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับขยันทำงานนะ คิดใหญ่ทำใหญ่นะคะ ชาวเมษ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างมีความเป็นผู้นำมีอำนาจนะคะ หรือบางทีเราอาจจะไม่ค่อยพูดเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อารมณ์ของเรา แต่จริงๆอารมณ์เราเนี่ยนะคะ อาจจะมีความอ่อนไหวอยู่ข้างในลึกๆก็ได้นะคะ แล้วก็คนรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขาเป็น Chariot ค่ะ เขาเป็นคนที่อาจจะมาจากต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล เขาเป็นคนลุยๆเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่คิดใหญ่ทำใหญ่นะคะ อาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกับคุณค่อนข้างมากนะคะ ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยนะคะ เหมือนรักกันหรือว่าแต่งงานกันแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ แต่อาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่านะคะ มีความเป็น Chariot หรือว่าต้องเดินทางไปทำงานที่ไหน นะ หรือว่าตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนะ ในการเดินทางไปทำงานหรืออะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะไปได้เจอกับคนใหม่นะคะ High Priestess นะคะ คนที่อาจจะเหมือน พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ หรือเข้ามาในฝั่งของเขาก็ได้นะตรงนี้นะคะ เหมือนกับ ตัวคุณเองอะนะคะ สองไม้เท้าอะนะคะ อาจจะดูอยู่นะคะ หรืออาจจะคอยเตือนเขานะ เพราะว่าตรงเนี้ยคุณอาจจะมีเซนส์ของคุณด้วยก็ได้นะคะ ชาวเมษนะคะ เนี่ยว่า อาจจะเป็นคนรักของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีใครที่เข้ามานะคะ แล้วทำให้อาจจะมีปัญหาหึงหวงหรือมีการทะเลาะกันได้นะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่า คุณน่ะนะคะ กับเขาจะมีข้อตกลงซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะทำให้จบกับปัญหาเดิมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาครอบครัวเป็นหลักนำนะ ตรงนี้นะคะ เอาความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นตัวนำนะคะ จบกับปัญหาที่เป็นมือที่3ไปนะ ตรงนี้นะคะ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ 7ไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นฝั่งของคุณนะคะ ที่พยายามตัดใจจากคนที่เข้ามาเป็นมือที่3 หรือฝั่งของเขานะคะ ที่พยายามตัดใจจากคนที่เข้ามาเป็นมือที่3นะคะ เราก็กลับมานะคะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใหม่ นะคะ Emperor นะ ตรงนี้นะคะ ตัวเขานะคะก็กลับมานะคะ กลับมาเยียวยาจิตใจของคุณนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่มีมือที่3นะคะ หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ตรงนี้นะคะ ดูสิ 10 เหรียญนะคะ กลับมาสร้างฐานะนะคะ สร้างความผูกพันนะคะ สร้างความรักความอบอุ่นนะคะ หรือทำธุรกิจอะไรร่วมกันแล้วมันเฮงๆปังๆด้วยก็ได้นะคะ ชาวเมษที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ ตรงนี้นะคะ ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคนะคะ มุ่งตรงมาข้างหน้าแต่งงานกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะแต่งงานด้วยเปิดธุรกิจใหม่ร่วมกันด้วยนะคะ เริ่มมีอนาคตที่สดใสหลังจากที่มันเจอปัญหาเจออุปสรรคมาแล้วนะคะ เหมือนกับตัวคุณสองคนเป็นคู่กันนะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ ความเป็นคู่กันนะคะ อาจจะเจอวิบากกรรมอะไรในความรักเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถที่จะสั่นคลอนหรือว่าทำลายความรักของคุณได้นะคะ ได้กลับมาเป็นคู่กัน ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวเขานะคะ เดี๋ยวใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ วันนี้น้องขึ้นมานอนเองนะคะ น้องฟินนี่นะคะ <laughs> ขึ้นมานอนตั้งแต่คลิปคนโสดนะคะ แล้วก็คลิปคนมีคู่ก็ยังนอนอยู่ เดี๋ยวต้องลุ้นนะคะ ว่าคลิปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะยังนอนอยู่หรือเปล่า <laughs> น่าจะนอนอยู่นะคะ นอนทีนอนนานมากๆ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเขานะคะ Judgment เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ ตรงนี้นะคะ วนออกไปไหนออกนอกลู่นอกทางยังไงนะคะ ก็ต้องวนกลับมานะคะ เขาก็ยังให้ความสัมพันธ์กับคุณเหมือนเดิม Strength นะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะ ชาวเมษเป็นคนที่แบบเข้มแข็งมากๆนะ ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุดอะนะคะ ความเป็นราชาหรือราชินีถ้วยในตัวคุณนะคะ Empress นะคะ ตัวเขานะคะ Empress หรือ Emperor นะคะ เขารู้สึกว่ายังไง คุณกับเขาก็เป็นคู่กัน นะคะ อาจจะมีหลายใจไปบ้างนะ ตรงนี้นะคะ เผลอไผลใจ เผลอใจให้คนอื่นไปบ้างนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็กลับมาเลือกตัวคุณ เขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกคุณอยู่ดีนะคะ Chariot นะคะ <laughs> ตัวเขานะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันยังต้องไปต่อนะคะ สองไม้เท้านะคะ เหมือนกลับมามีเป้าหมายเดียวกันนะคะ กลับมาเดินหน้าไว้ด้วยกันกับชีวิตของระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Fool นะคะ เหมือนเขา อาจจะให้คำสัญญากับคุณนะคะ ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะไม่ไปมีพันธะอะไรกับใครอีกนะ ตรงนี้นะคะ ปลดปล่อยนะคะ หรือว่าเลิกเจ้าชู้ หรือว่าเลิกอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ 7ถ้วยนะคะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาเป็นความรักนะคะ ที่มันเต็มไปด้วยความฝันความหวังที่จะทำอะไรร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เขายอมนะ ยอมที่จะแลกกับคำสัญญานะ ที่เขาจะแบบว่าไม่ไปวอกแวกวอแวในความสัมพันธ์กับใครอีกนะคะ แล้วก็จบกับความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปเริ่มสร้างมาตรงนี้นะคะ เพื่อคุณนะ อุ้ย แมวเจ็บไหมเนี่ย โดนปากแมว ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ ในฝั่งของเขานะคะ เดทนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ 1ดาบ แล้วก็2ถ้วย เหมือนกับตรงนี้นะคะ เขาอะจบกับความสัมพันธ์แล้วก็เพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาชัดเจนแล้วในใจนะคะ ว่าใครที่คู่ควรกับเขาที่สุด ใครที่มีค่ากับชีวิตของเขามากที่สุดนะคะ เพราะคุณคือคนที่ทั้งรักแล้วก็เข้าใจเขา แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ เหมือนตัวคุณเองเป็นความรักนะคะ ที่เขา ให้คุณค่าให้ความสำคัญกับคุณมากที่สุดนะคะ เป็นความรักที่อยู่ในใจของเขานะคะ แล้วก็อยากที่จะ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ จบด้วยไพ่ของ2ถ้วยตรงนี้นะคะ ชาวเมษนะคะ แต่พลังงานตอนแรกก็ขึ้นมาดีนะ แต่อาจจะมีดราม่าบ้าง แต่ก็จบด้วยดีนะ ขอดูฝั่งของคุณดีกว่านะคะ ฝั่งของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง The Sun ว้าว <laughs> ชาวเมษนะคะ เหมือนคุณกับเขาอะนะ เป็นคู่สร้างกันนะ ถ้าเขาไม่มีคุณน่ะนะคะ เขาก็อาจจะลำบากก็ได้นะ ว่าเนี่ยในดวงของคุณเนี่ยมันเป็น The Sun นะคะ หรือคุณกับเขาทำธุรกิจอะไรร่วมกันนะ สามเหรียญ The Sun นะคะ แล้วเขาอาจจะต้องพึ่งคุณค่อนข้างมากก็ได้นะคะ ในการที่จะสร้างครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะคะ 9ถ้วย แล้วก็10ถ้วยนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าตัวเขาอะบางทีก็เหมือนกับว่าหลายใจนะ 9ถ้วยแอบนอกใจคุณนะตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเคยทำมาก่อนนะคะ แต่ก็กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ กลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ได้ทุกครั้งนะ ตรงนี้นะคะ ราชาดาบ แล้วก็อัศวินไม้เท้า 9ไม้เท้า แล้วก็ The Star นะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า เหมือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่สนใจนะตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอะนะคะ จะหาเรื่องตรงเนี้ยเข้ามานะคะ เพราะเหมือนกับว่าคุณเข้มแข็งมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจับได้อะนะคะ ก็คือเขาต้องหยุดนะ ตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขาก่อเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะคะ แล้วคุณจับได้เหมือนคุณเอาจริงอะนะคะ เขาต้องหยุดนะ ถ้าไม่หยุดอะนะคะ เหมือนคุณก็จะไม่ไปต่อกับเขานะ ความเป็นก้าวไม้เท้านะคะ เหมือนคุณจะเดินหน้า คุณจะไปต่อกับชีวิตของคุณ ไปต่อกับธุรกิจของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับ ตัวเขาอะนะคะ อาจจะต้องตกที่นั่งลำบากนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ไปด้วยกันกับเขาตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับตัวคุณสองคนเนี่ยนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว The Star นะ มันเต็มไปด้วยความหวังนะคะ เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ มันเป็นการสร้างนะคะ สร้างสิ่งดีงามนะคะ มันต้องมีการปรับตัวเองอะนะคะ ปรับตัวเองจูนเข้าหากันนะตรงนี้นะคะ แล้วเหมือนกับคุณอาจจะ ยื่นคำขาดกับเขานะตรงนี้นะคะ ว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อกลับมาเป็น พ่อหรือแม่ที่ดีนะคะ ของคนในครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ทำตัวเจ้าชู้ ไม่แอบไปคบใคร ไม่มีกิ๊ก ไม่มีอะไรที่ไหนนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกลับมาเข้าอกเข้าใจกัน กลับมาไปต่อด้วยกันนะคะ กลับมาเป็นความรักที่พร้อมที่จะอยู่ดูแลซึ่งกันและกันน่ะนะ ไม่ใช่ทำอะไรที่แบบว่าลับหลังนะคะ ลับหลังเราหรืออะไรตรงนี้อีกนะ มันคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย คุณจะหยุดนะ หรือคุณจะไม่โอเค คุณจะจบก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้านะ ที่คอยส่องแสงสว่างนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อยู่ดูแลกันและกันไปจน ตลอดอายุนะคะ ตลอดไปนะ ตรงนี้นะคะ คุณหวังว่าอย่างนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวเมษ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ จบด้วยการแบบเหมือนกลับมาคืนดีกันนะ ปัญหาทุกอย่างมันก็ค่อยๆคลี่คลายไปได้นะคะ ขอดูซิว่าแล้วตรงนี้นะคะ พลังงานความรักจะเป็นยังไงนะคะ procrastination นะคะ เป็นความรักที่อาจจะเหมือนรอเวลาปรับจูนอะไรเข้าหากันนะ ตรงนี้นะคะ Say what you mean <laughs> เหมือนกับคุณอาจจะจับได้ทุกครั้งเลยนะคะ ที่เขาพยายามไปมีใครคนใหม่นะ อาจจะสังเกตจากคำพูดของเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคนรักกันต้องไม่ทำร้ายกันนะ self sabotage นะคะ คุณรู้สึกถ้าเขายังทำร้ายคุณอยู่ คุณก็จะไม่ทนก็ได้นะ ชาวเมษนะคะ ตรงนี้ นั้นคุณก็เหมือนกับยื่นโอกาสให้เขาอะนะคะ เหมือนมันจำเป็นต้องจบนะ เขาไม่จบคุณจบ <laughs> อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ Far away place นะคะ get ready for new horizon นะคะ เอ้ย คุณแบบเหมือนพร้อมเสมอเลยนะตรงนี้นะคะ พร้อมที่จะจากมานะคะ พร้อมที่จะมาสร้างอะไรใหม่ๆนะ ตรงนี้นะคะ สร้างขอบฟ้าใหม่ คุณกลายเป็นคนที่ไม่แคร์นะ ตรงนี้นะคะ คุณถือไพ่เหนือกว่าเขามากๆนะ ชาวเมษนะคะ Narrow pathway นะคะ Tread thoughtfully นะคะ เหมือนกับเขาอะนะคะ ต้องคิดต้องใคร่ครวญให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นโอกาสนะ เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเขาที่เขาต้องตัดสินใจให้ดีนะ คุณอาจจะให้โอกาสเขาเลือกก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็กลับมาเลือกคุณอยู่ดีนะ choosing your path นะคะ all is possible นะคะ เหมือนตัวคุณจริงๆเปิดกว้างนะ <laughs> ตัวคุณคือถ้าเขากลับมาก็อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวเดียวกันต่อนะคะ หรือแต่งงานกัน แต่ถ้าเขาแบบว่ายังแอบไปมีใครอะไรอย่างนี้อีกนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็สามารถเดินไปเองคนเดียวได้นะ ไม่ว่าทางเดินมันจะดูลดเลี้ยวเคี้ยวคด แต่เหมือนกับ คุณไม่กลัวนะ คุณกล้าที่จะไปต่อกับชีวิตของคุณเองนะคะ ไปสร้างความสดใส ไปสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณเอง โสดสายสตรองจริงนะตรงนี้นะคะ <laughs> ชาวเมษ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะคะว่าตรงนี้ ไม่ใช่โสดสายสตรองมีคู่นะคะ มีคู่แต่ก็ยังสายสตรองนะคะ ไม่กลัวความโสด <laughs> นะคะ คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณนะคะ Aquarius นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ธาตุลมค่ะ Earth นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภแล้วก็กันค่ะ Virgo นะคะ ชาวลัคนาราศีกันค่ะ Moon นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ Water นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ธาตุน้ำนะคะ Aries นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษกับเมษกับเมษด้วยกันเลย ธาตุไฟนะคะ วีนัสนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ธาตุน้ำนะคะ ลัคนาราศีมีนซ้ำนะ ธาตุน้ำมาแรงจังเลยนะคะ Cancer กรกฎนะคะ จูปิเตอร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ Gemini นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของ Romance Angel กันบ้างดีกว่านะคะ Wedding นะคะตรงนี้ <laughs> เหมือนเป็นพลังของการเคลียร์ปัญหาจบกับปัญหานะคะ แล้วก็ไปต่อด้วยกันนะคะ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะได้แต่งงานกันนะคะ Release your ex นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับอะไรที่เป็นความรักที่มันเข้ามาเป็นมือที่3อาจเป็นคนรักเก่าย้อนกลับคืนมานะตรงนี้นะ ไพ่บอกว่าให้เคลียร์ไปให้หมดนะ ตรงนี้นะคะ Healing family issues นะคะ เหมือนกลับมานะ กลับมาเยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะ กลับมาให้คำสัญญานะ กลับมาดูแลกันและกันต่อไปนะคะ ใครที่อาจจะทำผิดพลาดอะไรนะคะ แอบนอกลู่นอกทางตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับไพ่ชุดนี้ดีกว่า Be your best self always นะคะ ชาวเมษนะคะ คุณทำดีในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปกังวลไปเปรียบเทียบไปอะไรกับใครนะคะ Live on faith นะคะ เชื่อมั่นนะคะ ศรัทธาในความรักนะคะ ความรักของคุณเนี่ยยังได้ไปต่อแน่นอนนะ Assurance นะคะ เหมือนกับตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ เป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นคู่ที่สัญญากันมานะ ว่าจะได้กลับมารักกัน กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งในชาติภพนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตัวเขาจะถูก เหวี่ยงนะคะออกไปนอกลู่นอกทางนะคะจักรวาลเหวี่ยงเข้าไปให้เจอวิบากกรรมทางความรักนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะแต่ยังไงเหมือนกับตัวคุณเองอะนะคะกับเขาก็ยังต้องกลับมาพบกันนะคะตามคำมั่นสัญญาตรงนี้อยู่ดีนะคะ assurance นะคะความรักนะคะที่เป็นพันธสัญญาใจคำอธิษฐานต่อกันคำสัญญาต่อกันจากชาติปางก่อน นะคะ จบด้วยไพ่ใบนี้เลยนะตรงนี้นะคะขอบคุณชาวเมษทุกท่านนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีและก็น้องฟินนี่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ